เราอาจจะสงสัยว่า THW ธรรมดา THWA แล้วก็ THWF มันต่างกันยังไงนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัว THW Classic นะครับ ตัวนี้จะมีแกนนำเป็นตัวทองแดงนะครับ แกนเดี่ยว จะใช้ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โล่ง แล้วก็มีความคดเคี้ยวน้อยนะครับ แล้วก็มีความดัดงอได้ยาก THWA เหมาะนะครับสำหรับการใช้เป็นสายเมนนำกระแสไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้านะครับเข้าสู่ตัวบ้านและโรงงาน THWF จุดเด่นนะครับก็คือสามารถดัดงอได้ง่าย มีความอ่อนตัวสูงนะครับ จะใช้ในพื้นที่ที่แคบ มีความคดเคี้ยวเยอะๆ จะช่วยให้ช่างสามารถทำงานได้ง่าย และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OneStockHome Living Room วันนี้เรามาคุยกันเรื่องตัวสายไฟกันนะครับ ถ้าใครไปซื้อสายไฟนะครับตัว THW เราอาจจะสงสัยว่าพอไปถึงร้านแล้วเนี่ยมีทั้ง THW ธรรมดา THWA แล้วก็ THWF มันต่างกันยังไงนะครับ วันนี้เรามาติดตามชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัว THW ก่อนครับ THW นะครับย่อมาจาก Thermoplastic Heat and Water Resistant แปลว่าเป็นสายไฟนะครับที่หุ้มด้วยฉนวน PVC ที่ทนทั้งความร้อนและความชื้น สามารถรับแรงดันได้นะครับอยู่ที่ 450 ต่อ 750 โวลต์ ทนความร้อนนะครับได้ที่ 75 องศาเซลเซียส นอกจากนี้นะครับทุกตัวของสายไฟ THW ยังต้องได้รับการรับรองจากมก 11-2553 ทุกตัวด้วยครับ คราวนี้เรามาดูประเภทของตัว THW กันบ้างนะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัว THW Classic นะครับ ก็คือ THW ธรรมดา ตัวนี้จะมีแกนนำเป็นตัวทองแดงนะครับ แกนเดี่ยว จุดสังเกตนะครับก็คือจะใช้ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โล่ง แล้วก็มีความคดเคี้ยวน้อยนะครับ แล้วก็มีความดัดงอได้ยาก จุดเด่นของมันนะครับก็คือมีความแข็งแรงมากที่สุดนำไฟได้ดีที่สุด เหมาะสำหรับใช้ในตัวบ้านและอาคารทั่วไปครับ THW ตัวที่2นะครับคือ THWA หรือพี่รองสายประหยัดนั่นเองนะครับ ตัว A นะครับย่อมาจากคำว่าอลูมิเนียม จึงทำให้จุดเด่นนะครับของตัวสายไฟประเภทนี้ จะมีน้ำหนักเบาและราคาที่ถูกกว่าตัวสายไฟ THW ธรรมดาครับ ส่วนตัวเรื่องการใช้งานนะครับ เนื่องจากอลูมิเนียมเนี่ยมีความสามารถในการนำกระแสไฟฟ้าได้น้อยกว่าตัวท่อทองแดงนะครับ เราจะไม่แนะนำให้ใช้ในตัวบ้านหรืออาคารพักอาศัย แต่เหมาะนะครับสำหรับการใช้เป็นสายเมนนำกระแสไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้านะครับเข้าสู่ตัวบ้านและโรงงานครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือ THWF น้องเล็กยืดหยุ่นสูงนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับก็คือจะมีอักษรตัว F หรือว่าคำว่า flexible นั่นเอง จุดเด่นนะครับก็คือสามารถดัดงอได้ง่าย มีความอ่อนตัวสูงนะครับ ส่วนไส้กลางนะครับจะทำมาจากเส้นทองแดงฝอยเส้นเล็กๆนะครับมาพันเกลียว หรือเรียกว่าทองแดงฝอยหรือว่าสายฝอยนั่นเองครับ วิธีการใช้งานนะครับก็คือจะใช้ในพื้นที่ที่แคบ มีความคดเคี้ยวเยอะๆ จะช่วยให้ช่างสามารถทำงานได้ง่าย และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ สรุปสั้นๆนะครับ THW ธรรมดาคือตัวทองแดง THWA คืออลูมิเนียม ส่วน THWF นะครับคือทองแดงฝอย เลือกให้เหมาะสมกับหน้างานและงบประมาณได้เลยครับ คราวนี้เรามาคุยกันเรื่องการเลือกขนาดของสายไฟกันบ้างนะครับ ขนาดของสายไฟนะครับจะมีความเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยล้วนๆเลยครับ เพราะการเลือกสายไฟที่มีขนาดเล็กเกินไปนะครับ จะก่อให้เกิดความร้อนสะสม และเกิดไฟไหม้ได้ครับ ดังนั้นนะครับตามตารางนี้เราสามารถเลือกขนาดของสายไฟฟ้าที่เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้อย่างแม่นยำครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการคำนวณโหลดไฟฟ้าที่ใช้งานนะครับ เราแนะนำให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ อย่างเช่นวิศวกร และช่างไฟฟ้าทุกครั้งไปครับ เคล็ดลับในการเลือกสายไฟนะครับ ข้อแรกคือเลือกให้ถูกประเภท ข้อที่2นะครับคือให้ยึดหลักเหลือดีกว่าขาดครับ หมายความว่าเราควรจะนึกถึงเรื่องของการใช้ไฟฟ้าในอนาคตนะครับ ดังนั้นสายไฟที่เลือกสมควรที่จะมีความใหญ่กว่าความต้องการปัจจุบันสักเล็กน้อยครับ ส่วนข้อถัดมานะครับ สายไฟทุกประเภทที่เราเลือกเข้าตัวบ้านเรานะครับ สมควรที่จะมีมก 11-2553 ทุกตัวครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ เราควรจะเลือกสายไฟยี่ห้อนะครับที่ได้รับความนิยมและมีมาตรฐาน อย่างเช่นยาสกิและ BCC ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องสายไฟ THW ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดเลยนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาสายไฟมาตรฐานมก OneStockHome นะครับ เราเป็นศูนย์รวมระบบไฟฟ้าครบวงจร ราคาย่อมเยา มีทั้งสายไฟ ท่อร้อยสายไฟ ระบบไฟฟ้าทุกรูปแบบครบจบในที่เดียวเลยครับ ถ้าใครมีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย ถ้าชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ